มา วันนี้ได้อะไรมาบ้าง มาชมกัน <laughs> มาชมกัน มีพระเครื่องอยู่ 3 ชิ้นนะ ได้พระเครื่องอยู่ 3 ชิ้น ดูท่านปลัด ปลัดเก่าๆ แตกๆ ลานๆ เลยครับ นี่ปลัดเก่า จานหมึกจางหมดแล้ว เห็นชัดอยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียว นอกนั้นจืดหมดแล้วครับ อย่างนี้ต้องปี 1 กว่าแน่เลย ปี 1 ลงไปอะเนี่ย เก่าแห้งสวยได้ศิลปะสวยงามมาก แต่เก่าธรรมชาตินะ อันนี้คือเรียกว่าเก่าธรรมชาตินะครับ นี่ปลัดเก่าๆ มาชมกันแล้วก็ได้นี่อีกหนึ่งชิ้น โอ้โห กล้องหน้าใหญ่นะครับ กล้องหน้าใหญ่ กล้องดูสภาพใหม่ดี สภาพใหม่ดี แล้วก็ส่องแล้วคมชัดลึกดีครับ นี่ถุงเขาเดิมๆ เป็นหนังนะเนี่ย เป็นหนัง เป็นหนังเหมือนหนังสติ๊กอ่ะ เฉพาะตัวซองนะ ผมว่ามี 200-300 ว่ะ ถ้าซองเล็กๆ ก็ยังขายกัน 100 เนาะ 100 หนึ่ง แหม มาดูเลนส์กล้อง ทางนี้เว้ย ทางนี้ เลนส์กล้อง เลนส์กล้อง ความชัดนะครับ ความชัด นี่ องค์แรกเลยครับ องค์แรกเลย องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชเนื้อผง เสิร์ชหาข้อมูลอยู่ก็เป็นวัดในวิหารนะ วัดในวิหาร หลวงพ่อปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกนะครับ 24 กว่า 249 กว่า วัดในวิหารอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เนื้อนี่นุ่มขาวเลย มีความเก่านะ มีความเก่า วัดพระพุทธชินราช วัดในวิหาร หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว ปลุกเสก <laughs> ใช้พิมพ์ของท่านมาปลุกเสก มีคราบความเก่า เนื้อนี่หนุบนุ่ม หนุบนุ่มเหมือนสมเด็จเลย เหมือนสมเด็จเลยครับ หนุบนุ่มจริง โอ้ย เนื้อขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ <laughs> ขาวจั๊วะดีจริงๆ มา องค์ต่อมานะครับ ได้วันนี้ นี่ สมเด็จเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงน้ำมันครับผม อย่างนี้ต้องตีเข้าพ่อกวยนะ ต้องตีเข้าพ่อกวย เพราะผมเสิร์ชดูมีอยู่สองอาจารย์ปี 15 เหมือนกัน ก็คือมีหลวงอาจารย์นำวัดดอนศาลานะก็ปี 15 แต่ผมได้มาแถวๆ ตากฟ้านะ แถวๆ ตากฟ้าก็คงหนีไม่พ้นหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับ ปงครับแป้ง เนื้อออกสีน้ำมัน น้ำมันออกสีน้ำตาลก็ชัดเจนดี ดูง่ายมากๆ ครับ ดูง่ายมากๆ ไอ้ที่สีใสๆ สว่างๆ นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่ถึงยุค อันนี้เห็นไหม รอยสับข้าง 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 ถ้าเป็นพ่อกวยก็ปี 15 ครับ ปี 15 เห็นไหม ปึ๊บ สมเด็จเนื้อผงน้ำมัน มา เอา ไม่แพงก็แล้วกัน รับรอง ถามพารามา ผมเอาแบบไม่แพงนะ ไม่แพง เพื่อนๆ จะไปตีเข้าอาจารย์นำหรือจะตีเข้าหลวงพ่อกวยก็แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เลย ดูแต่ว่าพระเขาแท้ พระเข้าแท้แล้วมาได้อีกชิ้นหนึ่งเป็นพระกุนะครับพระกุผมก็ search หาข้อมูลแล้วก็เป็นกำแพงภูจีบ <laughs> กำแพงภูจีบนะครับมันมีไอ้เม็ดขนุนภูจีบกีบจำปาเนาะอันนี้เป็นภูจีบแต่เป็นพิมพ์ที่เราไม่ค่อยเห็น เขาเรียกว่าพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กกำแพงภูจีบเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ชมนะครับว่าพิมพ์นี่เหมือนกันเนี่ยผม search หาพิมพ์ อ๋อนี่มันขึ้นกำแพงภูจีบภูจีบ ของกำแพงเพชรเนื้อดำด้วยโอ้โหโคตรคลาสสิกเลยครับเนื้อหานี่จัดจ้านมาก จัดจ้านมากเขากดเสียนมาไม่ค่อยชัดนะเขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะโค้งมาอย่างนี้นะแต่เขากดมาไม่ค่อยชัดไหมก็พอมีลำไรอยู่ พอมีลำไรใครอยากได้แบบเก่าๆเก่าๆแบบว่า ไม่แพงมากก็ถามพารามาได้ถามพารามาได้ขอให้ชอบอย่างเดียวว่าเดี๋ยวเนี่ยดูลายนิ้วมือดูรอยการกดเนี่ย แม่เนื้อนี่แน่นปึ้งเลย แน่นปึ้งเลยครับแน่นปึ้งเลย แน่นปึ้งเลยนี่ขอบไอ้เขาเรียกขอบปิ้นขอบปิ้นอย่างนี้พระไม่เก๋พระไม่เก๋แล้วเนื้อแน่นๆอย่างนี้เก๋ทำไม่ได้นะครับเก๋ทำไม่ได้รู้สึกจะสีทูโทนด้วย สีออกดำแล้วก็สีเขียวมอยผสมกัน อันนี้ฝั่งนี้มอยฝั่งนี้สีดำเนาะ แม่โอ้โหกล้องก็แจ่มชัดดีจริงๆแจ่มชัดพร้อมซีนหนังเลย ใครอยากได้อันนี้เอา500จริงๆเขาแพงกว่านี้นะเขาแพงกว่านี้ผมเอา500เนี่ย500พร้อมส่งให้เลย500พร้อมส่งให้เลยไม่ต้องต่อนะต่อนี่ไม่ได้กำไร <laughs> ประหลัดครับประหลัดเก่าเก่าเก่าๆแบบธรรมชาติครับเก่าๆแบบธรรมชาติก็พอมีรอยจานให้เห็นนะครับ พอมีรอยจานให้เห็น ก็เป็นเกจิยุคประมาณปี 2,500 บวกขึ้นมา 2,500 บวกขึ้นมาก็ หนึ่งกว่าหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคหรือ <laughs> ไม่ใช่หลวงปู่ศรีวัดสะเกอะไร search ก็เจอที่ว่าจานหมึกแบบเนี้ยแต่อันนี้จะเป็นที่ไหนไม่รู้นะแต่ว่าเก่าครับ เอาแค่มีกำไรกินนิดหน่อยครับไม่ต้องแพงไม่ต้องแพงนี่เก่า เขาเรียกว่าประหลัดพุทธคุณเขาก็คือถ้าว่าพร้อมที่จะต่อสู้ก็ให้แขวนไว้ด้านหน้านะพร้อมที่จะสู้พร้อมปะทะ ถ้าจะหลีกเลี่ยงหลบลี้หนีก็ต้องเอาไว้ด้านหลังนะครับ <laughs> เอาไว้ด้านซ้ายนี่พบปะ เขาหาญาติผู้ใหญ่มีเมตตามหานิยมญาติผู้ใหญ่เนาะหรือไปสมัครงานเอาไว้ด้านซ้ายถ้าด้านขวาก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแหมสูตรอาจารย์เขาบอกมาอีกทีหนึ่งนะครับสูตรอาจารย์เขาบอกมาอีกทีหนึ่งวันนี้ อันนี้แค่นี้นะครับวันนี้แค่นี้ชอบชิ้นไหนก็ลองว่ามา ลองว่ามา มา นี่ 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 พร้อมซองหนัง พร้อมซองหนัง อันนี้เอา 500 เอา 500 500 ผมส่งให้ บอกว่าประหยัดกว่า ประหยัดกว่าซื้อใหม่อะ ประหยัดกว่าซื้อใหม่เยอะ อันนี้ก็ใหม่ ถือว่าใหม่นะครับ ถือว่าใหม่เลย แต่ผมขายถูกๆ ขายถูกๆ ครับ นี่ แจ่ม ดูความแจ่มอีกสักหนึ่งรอบ ดูผงน้ำมัน ดูพระผงน้ำมันสมเด็จพิมพ์อกกระบอก อกกระบอกขาโต๊ะด้วยเนี่ย อกกระบอกแบบขาโต๊ะเนี่ย เนี่ย อกกระบอกแบบขาโต๊ะ ว่าหลวงพ่อกวยแน่เลย ได้มาจากตากฟ้าเนี่ย เม็ดนี้ได้มาจากตากฟ้า เก่ากึก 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 อ่ะ สวัสดีครับ